วันนี้เราจะใช้ชุดทดสอบแอลกอฮอล์ Quest ทรี in วัน Alcohol Test Kit ในการทดสอบน้ำหอมนะคะ ก็ชุดทดสอบก็จะประกอบด้วยน้ำยา สอง ตัว น้ำยา A กับน้ำยา B เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยค่ะ เริ่มต้นก็นำน้ำหอมที่ซื้อมานะคะ เทใส่ในภาชนะ สักประมาณ หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ จะมีขีดบอกปริมาตรแสดงให้เห็นชัดเจน เมื่อเติมน้ำหอมลงไปในหลอดทดสอบแล้วก็หยดน้ำยา A จำนวน ห้า หยดนะคะ หยดลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำยา B หนึ่ง หยดนะคะ หลังจากหยดน้ำยา B แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน ก็จะเห็นว่าสารละลายมันมีสีเขียวนะ ตัวอย่างที่สองก็ลองมาทดสอบกันดู ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เทตัวอย่างไป หนึ่ง มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็หยดน้ำยา A ห้า หยด ตามด้วยน้ำยา B นะคะ หนึ่ง หยด ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันเนาะ ชุดทดสอบ Quest ทรี in วัน Alcohol Test Kit เป็นชุดทดสอบที่ใช้ในการตรวจแอลกอฮอล์นะคะ ตรวจได้ทั้งเอทานอล เมทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่มีพิษ ถ้าเป็นเอทานอลก็จะได้สีส้ม ถ้าเป็นเมทานอลก็จะได้สีเหลือง ตอนนี้ผ่านไปใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ เห็นผลการทดสอบละ ตัวอย่างที่หนึ่งได้สีส้ม นี่แสดงว่ามันเป็นเอทานอลใช้แล้วปลอดภัยไม่มีอันตราย ตัวอย่างที่สองมันเป็นสีเหลืองนะจ๊ะ แสดงว่ามีเมทานอลเป็นองค์ประกอบใช้แล้วอันตราย ชุดทดสอบเคสเป็นชุดทดสอบที่ใช้งานได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อย สนใจทดสอบแอลกอฮอล์ติดต่อ Quest ทรี in วัน Test Kit ทางไลน์ได้เลยค่ะ